สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā, etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca <clears throat> kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. <coughs> Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā สุคะตัตโต สุคะตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปปยุตตามนะสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสะนัมหิ เตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเกภวสมิง เตขีณพีชะ <coughs> เตขีณพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติธีรายะถายัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ อัตตาหเวชิตังเสยโย ยาจายังอะตะราปชา อัตตะทันตัสสะโปสัสสะนิจจัง สัญญตะจาริโน เนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหะพรัมมุนา ชิตังอปะชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน ภาสิตะ มิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมา อนุสสะ เวนะมาปรัมมะปะรายมา อิติกิริอิติ กิรายมาปะตะกะ สัมปทาเนนะมาตักกะเหตุนะ <coughs> เหตุมา นยะคะเหนะมาอาการะปริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชชา นักขันติยามาภพรูปตายมา สมะโนโนครุยะธาตุเมเหอัต นาวะ ชาเนยยาถะอิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสาวชา อิเมธัมมาวินยูครหิตา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนา อหิ ตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อะถะตุเมเหปะชะ เหยยาถะ ยะธาตุมเห อัตตนาวะชาเนยยาถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวินยูปสัทธา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อะถะ ตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยาถาติ อุปนียติชีวิตมัปปมายุง ชะโรปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญะ ปุญญานิกะยิราทะสุขาวหานิ อุปานียติชีวิตมัปปมายัง ชะรูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน โลกัสสา โลกามิสังปะชะเหสันติเปโข โยทะกาเยนะสังยะโมวาจายะอุทะ เจตสา ตังตัสสะเปสัตตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโน ปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหเวรัคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมา หะ มาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุคติงคัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติยะทาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขสเอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยะทาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยะทาปัญญายะปัสสติ อัฏฐ นิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา อปันนะกัฏฐา นะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะ เมธาวีตัง คันเหยยะ อปันนกัง พาหุงเวสรนังยันติ ปัพพะตานิวนานิจะ อารามะรุกขเจตยานิ มนุสสาพยตัชชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรมะสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขมะมุปปาทัง ทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปสมะคานิคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ อตีตัง นันวาคะเมยยะ นะปะ ติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปังตังวิทามะนุพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียแต่วันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริ มาตาปิง อโหรตะมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะระโตติสันโตอาจิกขะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมหิชรังอนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานา เปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นความเป็นต่างๆ คือ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด ทุกขปัตตาจะนิทุกขายะ พยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพพะสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตัง ปุญญสัมปะทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะ สีลังคลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส หันทมยังปัตติทานะคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปตีอุปาสกา คามาจะเทสา นิขมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิสุขิตาภวันตุเต ชลาผู้ชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทะชาตา อาทาโวปะปาติกา นินญานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุ ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสามัคโควะ อัฏฐายะจิ จะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัปปาปุ เนยยามะธัมเมอริยปะเวเตเวทิเต หันธมยังปัตติทานคาถาโยพนามเส ปุญญสิทานิกะตัสสะญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตาปะมะกา มะนา มานกา สันสัตตานันตปะมานกา เยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมยะ เมจาปยะทิฏฐาวา อันเยมัชฌตะเวริโน สัตตาทิฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวรากา ปัจเจกะจตุโวการา สังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมปะทันจะปะปนตุ เตสาสาสิชะตัง สุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม กำเนิดในกำเนิดสี่ เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร พระวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ